ณวันนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าเราดูโครงสร้างประชากรณวันนี้เนี่ยเราจะพบว่าผู้สูงอายุ ซึ่งเรา define ว่าอายุ 55 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ 15% ของประชากรทั้งหมดนะคะ ในอีกเพียง 10 กว่าปีข้างหน้า สัดส่วนนี้จะขยายตัวขึ้นมาเป็น 25%ผู้สูงอายุ 1 ท่านเนี่ยจะมีคนวัยทำงานที่จะ support ผู้สูงอายุนั้นเนี่ยตอนณวันนี้อยู่ที่ 7 คน อีก 10 กว่าปีข้างหน้าจะมีเหลือแค่ 3 คน สัดส่วนโครงสร้างประชากรของเราในวันนี้นะคะคล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้ว แต่ว่าณวันนั้นเนี่ยรายได้ต่อหัวของประชากรของเขาเนี่ยสูงกว่าเราถึง 3 เท่า เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยเราอาจจะมีปัญหาที่เรียกว่า middle income trap เพราะว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วนะคะ ก่อนที่เราจะมีรายได้เพียงพอ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นก็คือจะเห็นว่าศักยภาพในการแข่งขันทางด้านแรงงานของเราเนี่ยกำลังจะลดต่ำลงไป โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมีคนในวัยทำงานเนี่ยเป็นสัดส่วนที่สูงกว่าเรามากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าความน่าสนใจในการลงทุนของประเทศไทยในแง่นี้ก็อาจจะหายไป เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหา จุดแข็งของเราเพื่อที่จะดึงดูดการลงทุนใหม่ จากผลสำรวจของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เราจะพบว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยประเมินเงินที่จะต้องใช้จ่ายหลังเกษียณเอาไว้ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวัยเกษียณแล้วก็พบว่าเงินที่ตัวเองอยู่นั้นเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการที่จะดำรงชีวิตเหมือนกับวัยก่อนเกษียณนะคะ อาจจะมีสัดส่วนพอสมควรเลยทีเดียวที่ไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้ก่อนเลย รวมไปทั้งค่าใช้จ่ายของการรักษาพยาบาลเนี่ยก็เติบโตเร็วกว่าการเติบโตของเงินเฟ้อค่อนข้างมากนะคะ ภาครัฐทุกวันนี้ก็มีระบบประกันสังคมนะคะ ซึ่งประกอบประกันสังคมของเราเนี่ยจะเน้นไปเรื่องของการ define benefit ก็คือเป็นการวางกรอบผลประโยชน์ที่ผู้สูงอายุจะได้รับหลังเกษียณ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเนื่องจากมีจำสัดส่วนของผู้สูงอายุสูงขึ้นมากเมื่อเทียบกับวัยแรงงานทำให้ ระบบเดิมเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะดูแลกลุ่มผู้สูงอายุนี้ได้ตามที่ คาดเอาไว้เดิมนะคะ ก็ทำให้ภาครัฐเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับโครงสร้างเป็นเน้นไปในเรื่องของการ define contribution ก็คือพูดถึงในเรื่องของการเริ่มสะสม เงินออมไว้ตั้งแต่วัยยังทำงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นภาคบังคับ หรือว่าเป็นภาคสมัครใจก็ตามทีนะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องวางโครงสร้าง ของ incentive ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นณวันนี้ภาคเอกชนเนี่ยอาจจะต้องมองในเรื่องของการยืดอายุเกษียณออกไปนะคะ เพราะว่าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยอายุ 55 หรือ 60 นั้นเนี่ยยังเป็นวัยที่แข็งแรงอยู่มาก แล้วก็ด้วยประสบการณ์การทำงานที่สะสมมาตลอดการทำงานนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ Contribute ให้กับองค์กรได้อย่างดี แล้วก็ณวันนี้เนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนแรงงาน การที่ยืดขยายเวลาเกษียณอายุออกไปเนี่ยอาจจะช่วยบรรเทาปัญหานี้ลงไปได้ค่อนข้างมากนะคะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางบริษัทก็อาจจะสามารถที่จะอะลุ่มอล่วยในเรื่องของเวลาในการทำงานของคนกลุ่มนี้ อาจจะสามารถที่จะทำงานจากที่บ้านได้บ้าง หรือว่า ค่าแรงเนี่ยก็สามารถที่จะผันผวนไปตามเวลาที่เข้ามาทำให้กับบริษัทค่ะ ณวันนี้เนี่ยเรากำลังวิ่งแข่งกับเวลานะคะ แล้วก็ถ้าถามถึงทุกท่านที่ได้เคยพยายามก็จะพบว่าการชะลอความแก่นั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเตรียมตัวกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็ต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายค่ะ